ไอ้สิ่งที่มันอยู่นิ่งไม่ได้มันมาพบกันแล้วมันปรุงกันเรื่อยมันสืบต่อความเป็นอย่างนี้ของมันเรื่อย มีแต่อย่างนี้ล้วนๆไม่มีตัวกูไม่มีของกู นี่คือ อภิธรรมเรื่องความว่าง ที่แท้จริง แล้วก็ที่จำเป็นเท่านั้นนะ ถ้าที่อยู่ในวงการปฏิบัติไม่เฟ้อ นี่คำเหล่าใดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเนื่องด้วยสุญญตาเนื่องด้วยความว่างนะเป็นคำที่ตถาคตกล่าวที่ลึกซึ้งที่มีอรรถลึกซึ้งเหนือโลกมันหมายถึงอย่างนี้ หมายถึงมองดูโลกในแง่ที่มันว่างเปล่า จากตัวกูของกู มันมีอะไรเต็มไปหมดก็มีไปสิ มันก็มีเท่ามีอยู่ตามเดิมแต่เรามองแล้วมันไม่ใช่ มันไม่มีอันไหนจะเป็นตัวตัวตัวตน ของมันเองหรือว่าตัวตนของเรา มันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นล้วนๆ แล้วก็ปรุงแต่งกันไปเป็นการสืบต่ออยู่เรื่อยล้วนๆ ไอ้วิทยาศาสตร์อย่างฟิสิกส์นี่มันก็ช่วยได้ แต่มันช่วยได้ในระยะจำกัดมันไปไม่ไม่ไกล เช่นอะไรที่เราเคยหลงว่าอย่างนั้นอย่างนี้พอไปดูตามวิธีของการแยกธาตุการพิสูจน์ ทางเคมีทางอะไรก็ตาม มันก็บอกว่า มันก็เป็นเพียงเท่านี้ เช่นชีวิตคืออะไร ชีวิตคือไอ้ความสดชื่นของเนื้อโปรโตพลาสต์ในเซลล์หนึ่งหนึ่งนี่มันก็ตายด้านแค่นี้แต่มันก็ดีกว่าที่จะไปหลงว่าเป็นชีวิตชีวาอะไรจริงจัง มันเห็นเพียงมีเซลล์ประกอบกันเข้าในเซลล์นั้นยังสดอยู่ ก็เรียกมีชีวิตอยู่ อย่างนี้มันก็เรียกว่าเริ่มเห็นว่างเหมือนกันเริ่มเห็นความว่างเหมือนกันแต่มันในแง่ สั้นๆต้นๆในแง่ทางใน ฟิสิกส์ ส่วนทางนามธรรมนั้นยังไม่มีปัญญาเห็น มันเป็นเรื่องที่สูงไป ในทางฝ่ายศาสนา เราต้องอาศัยความรู้ทางศาสนา วิทยาศาสตร์ทางฝ่ายนามธรรม ที่พวกฤาษีมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หาค้นจนพบ แม้จะมองดูไปยังวัตถุคือเนื้อหนังร่างกาย มันก็มองคนละแง่ กว่าที่ว่านักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันจะศึกษาเรื่องสรีรวิทยาหรือเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่ง ฝ่าย วิทยาศาสตร์ทางวัตถุมันมองไม่ได้คือเรื่องทางจิตใจ ที่พอมาถึงเรื่องทางจิตใจมันเหมือนกับเข้าไปในดงมืด มันเวิ้งว่างมหาศาล ถ้าเราจะไปติดตามมันให้หมดนั่นมันก็ไม่มีเวลามันก็ตายเสียก่อน เราติดตามในวงจำกัด เท่าที่ว่า ทำอย่างไรความทุกข์มันจะไม่เกิดขึ้นก็พอแล้ว นั่นมันจึงมองแต่ในขอบเขตจำกัด เฉพาะที่ว่า ใจจะไม่เกิดความทุกข์ก็พอแล้วจริงหรือไม่จริงก็อย่าไปรู้มันก็ได้ แต่ถ้าใจไม่เกิดความทุกข์แล้วนั่นแหละคือจริงแล้วนั่นแหละคือถูกแล้ว จริงหรือถูกเพียงเท่านั้นพอแล้ว เลยนั่นยาวเลย เพราะความจริงมันอาจจะยังมีมากกว่านั้นอีกมาก แต่มันเป็นจริงเฟ้อจริงไม่ไม่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ให้จริงเท่าที่มันประกอบด้วยประโยชน์เนี่ยพอแล้ว ใครจะมาพิสูจน์ว่าเป็นเท็จอยู่ก็ก็ยังได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามัน มัน เบื้องหลังของอันนั้นมันยังมีอีกมาก และในเมื่อไอ้ไอ้ความดับทุกข์หรือความไม่มีทุกข์มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของที่เป็นสาระอะไร เพราะในตัวความสุขหรือตัวนิพพานมันก็เลยว่างไปด้วย ว่างจากตัวตนไปด้วย ผลผลสุดท้ายคือนิพพานเนี่ย ผลสุดท้ายของวิชาความรู้เรื่องว่างนี่คือนิพพาน นิพพานก็ปล่อยว่างไปด้วย ก็หมายความไม่เอาอะไรหมด จิตมันจึงว่างอย่างไม่เอาอะไรทั้งหมด มันก็เลยไม่มีความทุกข์จริงเหมือนกัน แล้วพอมันอยู่ไป ตามสมควรแก่เวลานะร่างกายมันก็แตกดับมันก็เลิกกัน มันก็ปิดปิดเรื่องกันเท่านั้นเอง รวมความแล้วเอาแต่เพียงว่า ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่นี่ไม่เคยมีความทุกข์เลย พอแล้ว ตายแล้วก็ไม่ต้องไปไม่ต้องการจะไปเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอีกเพราะมันก็มีความทุกข์อีก นี่ก็เลยปิดฉากตัดตอนเพียงเพียงเท่านี้ ว่าไม่มีตัวกูไม่มีของกูไม่มีตัวตนไม่มีของตน ไม่มีตัวตนที่เกิดอยู่ไม่มีตัวตนที่จะต้องตายไปเกิดใหม่ ไม่มีตัวตนอย่างนี้คือว่าง ว่างจากตัวตน ในโลกมันจะเกลื่อนไปด้วยอะไรกี่ กี่อย่างกี่อสงไขยกี่ อย่างก็ตามใจมัน ทั้งหมดเรามองในแง่ที่ไม่มีตัวตนที่ตรงไหนที่จิตจะไปเกาะไปยึดเอาเป็นของตน นี่เป็นว่าจิตมันว่างจากความเกาะเกี่ยวในสิ่งใดๆทั้งหมด เรื่องความว่างในขอบเขตที่จำกัดสำหรับดับความทุกข์มันมีอย่างนี้ แล้วก็เป็นเรื่องทางฝ่ายนามธรรม คือทางฝ่ายวิญญาณทางฝ่ายสปิริชวล น่าจะอาศัยเรื่องทางฝ่ายฟิสิกส์หรือ mental กันบ้างก็ เพียงเป็นเครื่อง ช่วยสำหรับจะมองดูนะ เพราะมันปรากฏการณ์มันต้องแสดงออกทางฟิสิกส์ทาง mental ให้เรื่องทาง spiritual นั้นมันจะไม่มีตัวตนให้ เป็นวัตถุเลย แต่ว่าไอ้ไอ้ความ สุขหรือความทุกข์มันอยู่ในฝ่ายนู้น ฝ่าย spiritual ซึ่งไม่มีตัวตนเลย ไม่มีไอ้ วัตถุปรากฏเลย ที่วิชาวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมันก็ศึกษาแต่ในเรื่องทางในฟิสิกส์ทางเคมี สูงขึ้นไปเพียงระบบประสาทเป็น mentality ยังไม่ใช่เรื่องทาง spirituality นี่เรามาเรียนทางศาสนาเพิ่มเติม ให้รู้จักส่วนนี้ส่วนที่เป็นปรมัตถธรรมเป็นอภิธรรม แล้วก็เป็นอันว่ารู้หมด ในเรื่องที่มันเกี่ยวกับมนุษย์ สำหรับที่จะไม่มีความทุกข์ ส่วนสำหรับอย่างอื่นนั้นอย่าไปเรียนมัน มันจะเรียกว่าบ้า คือมันจะบ้าเรียนแต่เลยเปิดเปิงไปจนไม่ไม่พบกันกับความดับทุกข์ นี่ถ้าว่าเราเรียนแต่เรื่องความดับทุกข์ได้แล้วมันก็พอแล้วสำหรับมนุษย์ นี่เขาจึง ให้มุ่งไปยังความดับทุกข์ ไม่เรียนเรื่องเฟ้อ คัมภีร์อภิธรรม ที่เรียกว่าอภิธรรมไปปิฎกเรื่องในพุทธศาสนานี่เป็นส่วนเฟ้อ อภิธรรมส่วนไม่เฟ้อส่วนแท้ก็คือเรื่องที่เรียกว่าสุตตันตะ ที่พูดถึงสุญญตาเรื่องเดียวเท่านั้น ไม่เฟ้อ เป็นอภิธรรมแท้และไม่เฟ้อ อภิธรรมนอกนั้นเป็นปรัชญาที่เฟ้อ เขียนเป็นตัวหนังสือแล้วมากกว่าไอ้ส่วนที่เป็น สุตตันตะอีก มันแจกลูกออกไปทีหลังเรื่อยเร็วๆนี้ พระคัมภีร์ก็ยังต้องระวัง พระคัมภีร์ที่มัน มีไว้สำหรับ ไปกันเรื่อยเป็นนักปราชญ์เป็นอะไรไปเรื่อยเป็นปรัชญาไปเรื่อยก็มีอยู่เหมือนกัน ในพระไตรปิฎกนี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงจำกัดเฉพาะว่าเรื่องที่ฉันพูดนั่นมีแต่เรื่องสุญญตา แล้วก็สุญญตาในขอบเขตที่มันจะดับทุกข์ได้คือว่าช่วยคนมีจิตใจอยู่เหนือโลกได้ คนจิตใจต่ำอยู่ใต้โลกไอ้โลกมันก็บีบคั้นเอาให้เป็นทุกข์ นี่เรามีจิตใจอยู่เหนือโลกโลกก็ทำอะไรเราไม่ได้ ฉะนั้นเราจึงอยู่ในโลกนี้ด้วยชัยชนะ มันจะบ้ากันไปถึงไหนก็ตามใจ ให้เราไม่มีความทุกข์เลย โดยทางร่างกายมันอยู่ร่วมโลกกัน แต่โดยทางจิตใจมันอยู่คนละโลกหรือว่าเราอยู่เหนือโลกเขาอยู่ในโลก นี่คือผลของสิ่งที่เรียกว่า อภิธรรม หรือปรมัตถธรรม